สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ วันนี้ก็มาดูลูกสาวอีกวันหนึ่งนะคะ ตอนเช้าๆ นะคะ ว่านางเป็นยังไงนะคะ สงสัยจะมีแรงค่ะ สงสัยจะมีแรงเมื่อคืนนะคะ ต้นไม้ <laughs> นางหลุดนะคะ เมื่อคืน โซ่ก็ใหญ่ๆ โซ่ก็ใหญ่ ทำไมหนูถึงแอบเที่ยวละลูก หึ ทำไมถึงแอบเที่ยว นี่ค่ะ ต้นไม้นะคะ พังหมดเลยนะคะ แม่วารี แม่วารีโค่นต้นไม้ค่ะ สามต้นนะคะ สี่ต้นเลยนะคะ ในตอนเนี้ย เมื่อคืนนะคะ เมื่อคืน โอ้โห มีแรงใช่ไหมคะ โดนไปสองเข็ม โดนไปสองเข็มมีแรงเลย โค่นต้นไม้แม่หมดเลยนะคะ ร่มของแม่คำแก้ว ร่มของแม่คำแก้วไม่มีแล้วตอนนี้ นี่นะคะ ฝีมือของแม่วารีนะคะ ฝีมือของแม่วารีเมื่อคืนนะคะ หลุดนะคะ ดีนะคะ คนข้างบ้านนะคะ มาได้ยินนะคะ ก็เลยไปปลุกตานะคะ ให้มาดู แม่วารีคนสวยนะคะ ไม่ค่อยสบายก็ใจคอไม่ค่อยดีนะคะ แต่ก็วันนี้รู้สึกสดชื่นขึ้นหน่อยนะคะ ความหวังนะคะ ก็อยู่ที่แม่วารีเชือกเดียวนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าแม่คำแก้วนะคะ ก็แก่มากแล้วนะคะ แม่วารี ให้หนูหายไวๆ นะลูก ความหวังนะคะ อยู่ที่หนูเชือกเดียวนะคะ ตอนนี้จะได้ช่วยแม่คำมา จะได้ช่วยน้องโชคนะคะ จะได้ไม่ต้องไปอยู่ไทยทัพยานะคะ ถ้ามีแขกนะคะ ถ้ามีลูกทัวร์มานะคะ ตอนประเทศเปิดนะคะ ก็มีแม่วารีเชือกเดียวนะคะ ที่จะช่วยเหลือแม่คำมาได้นะคะ ที่จะเอามาอยู่กับเรา จะได้ช่วยปลดหนี้ปลดสินให้แม่คำมาและน้องโชคชัยนะคะ ตอนนี้นะคะ ยายก็จะเล่าให้ฟังนิดๆ หน่อยๆ นะคะ ว่าทำไมยายต้องทำช่อง ทำไมยายต้องไลฟ์ผลไม้ออนไลน์นะคะ ก็เราก็มีหนี้สินนะคะ เยอะค่ะ ทั้งหมดนะคะ ก็เกือบจะ 3 ล้านคะแนนนะคะ เฉพาะตัวยายเอง การลงทุนก็ต้องมี ไม่ได้กำไรมากนะคะ เพราะว่ายายก็ไม่รู้ว่าจะเจอพิษโควิดขนาดนี้นะคะ เราก็มาประสบปัญหาแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ต้องสู้ต่อไปค่ะ แม่ก็ขอภาวนานะคะ อย่าให้หนูได้ไปโรงพยาบาลเลย ถ้าหนูไปก็จะลำบากมากเลยนะคะ เพราะว่าแม่อยู่ที่นี่คนเดียวนะคะ ขับรถไม่เป็น จะไปตัดสับปะรดก็ไม่ได้ จะไปตัดหญ้าก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ขอภาวนานะคะ ลูกจ๋า อย่าให้หนูเป็นอะไรมากไปกว่านี้เลยนะคะ ถ้าเป็นนิ่วก็ขอให้ทานยาแล้วก็ออกนะคะ ถ้านางเป็นอะไรไปอีกสักเชือกหนึ่งนะคะ ครอบครัวกินจุก็คงจะไม่มีอะไรเหลือนะคะ แม่คำมาก็คงจะไม่ได้อยู่กับเรา น้องโชคชัยก็คงจะแย่นะคะ สองเชือกนี้ เพราะว่ายายก็เพิ่งเอามาตอนที่โควิดแค่ 4 เดือนนะคะ เอามา เพราะฉะนั้นหนี้สินก็ยังเต็มเอียดนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่คิดด้วยนะคะว่าเขาจะเกิดนานถึงปี 2 ปีขนาดนี้ เพราะฉะนั้นคนเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้นะคะ ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะฉะนั้น คนเราเมื่อชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนะคะ เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ เราก็คิดว่าเราไม่มีทรัพย์สมบัติอะไร ตรงไหนกู้ได้ ตรงไหนยืมได้ก็ยืมมาซื้อให้ลูกให้เต้านะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็แย่นะคะ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สู้ต่อไป สู้จนกว่าจะอะไรนะ สู้จนหยดสุดท้าย <laughs> เพราะเราก็ไม่มีที่นาที่ไร่ ไม่มีทรัพย์สินนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากินอยู่อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็มาถ่ายอาการของแม่วารีนะคะ ก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ ก็ยังทานหญ้าได้ดี แม่ควาญก็สบายใจนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ และติดตามช่องเล็กๆของแม่คำแก้วนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะ อยู่ด้วยกันก่อนนะคะ ให้พ้นโควิดไปก่อนนะคะ จะได้มีเพื่อนนะคะ วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้แม่ๆ FC ทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ อยู่มั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ